สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมจะพา New Vespa จี ที เอส คันนี้นะครับ ไปเปลี่ยนโช้คนะครับ ที่ร้านพี่ออสหรือว่าร้าน IottoScooter นะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศด้วย แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาชม unbox แกะกล่อง แล้วก็รีวิวโช้ค Öhlins นะครับ มันจะเป็นโช้ค Öhlins ตัวใหม่สำหรับ New Vespa โมเดลใหม่เลยที่เป็น จี ที เอส สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไป นะครับ ตัวเก่าใส่ไม่ได้แล้ว เขามีการผลิตขึ้นมาใหม่ มีการคำนวณค่าขึ้นมาใหม่ให้เหมาะกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Öhlins โมเดลใหม่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เพราะว่าคันเนี้ยเขาเปลี่ยนทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังเลยนะครับ เราจะได้ดูครบเซตของ Öhlins สำหรับ New Vespa สามร้อย เลยในวันเดียวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูร้านพี่ออสด้วย หรือว่า IottoScooter มาดูว่าเขาอยู่ตรงไหนรับทำอะไรบ้าง แล้วก็ มีเวลาเปิดปิดเปิดวันไหนบ้าง service อะไรบ้าง วันนี้เราจะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆเลยนะครับ ก็ผมพร้อมแล้ว รุ่นน้องผมพร้อมแล้ว เพื่อนๆพร้อมแล้ว เราก็ลุยครับ เราไม่รีรอไปลุยกันครับผม
โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงร้านพี่ออนและ IottoScooter ตอนนี้ก็อยู่แถว โชคชัยสี่ แถววังหินประมาณนั้นนะครับ ก็มาถึงหน้าร้านก็จะมี เหล่าสกูตเตอร์เวสป้าจอดอยู่หน้าร้านเรียงรายนะครับ แล้วก็ ร้านพี่เขาก็เป็น อ่าพูดง่ายๆเป็นเหมือน home garage นะครับ เป็น home garage ก็ทำเปิด garage ที่บ้านนะครับ พร้อม service ต่างๆ นานา แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ผมพามาดู โช้คของเราก่อนดีกว่าเนาะลอง unbox เจ้าของเจ้าของช่วยผมด้วย ก็ระหว่างนี้พี่ออสไปส่งลูกค้าเดี๋ยวมา ก็ ทิ้งของไว้กับเราเราก็ซนเลย ใช่ไหม ช่วยพี่ unbox หน่อยครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่า Öhlins สำหรับ จี ที เอส สามร้อย ตรงรุ่นเนี่ย ในบล็อกเขาในกล่องเขาเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ รีวิวกันสดๆเลยนะฮะวันนี้ อันนี้เป็นโช้คหลังนะครับ โช้คหลังที่จะได้ก็เป็นคู่มือ warranty แล้วก็ สติกเกอร์นะครับ แล้วก็หูโช้ค หูยึดโช้ค ฝั่งนี้น่าจะยึดกับ อ่าตรงชุดข้างนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ฝากไว้ก่อน แล้วก็บุมาด้วยโฟมอย่างดีนะครับ เปิดมาก็เจอสปริงหนึ่งคู่ น่าจะเป็นสปริงแบบ อ่า ให้เราเลือกได้มั้งนะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน เหมือนกับว่า Öhlins บางทีเขาจะมีสปริง spare มาให้ให้เลือกความแข็งนะครับ อ่า นี่ไง ก็อาจจะเป็นสปริงแข็ง ตัวนี้น่าจะแข็ง ตัวนี้น่าจะสปริง standard นะครับ อ่า เปิดมาก็จะเจอหูอีกหูหนึ่งนะครับสำหรับยึดโช้คนะครับ นี่ นะครับ Öhlins สีดำนะครับ สวยมากนะฮะ
เท่ๆเลย
ถูกใจไหมครับเจ้าของ
สุดครับ
สุดครับ สวยเนาะฝากเจ้าของกันครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นข้างหลังเหมือนกัน ต้นซ้ายต้นขวา โอ้ ตัวใหม่นี่สวยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บสวยเลย เพิ่งส่งตรงมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับร้านพี่ออสนี่ ออเดอร์ของมาให้นะฮะ นี่ครับ Security ร้านพี่ออสครับสวัสดีครับ <laughs> เป็นไง สองต้น ข้างหลังเป็นประมาณนี้นะฮะก็คือได้โช้คได้คู่มือได้สติกเกอร์ได้อ่าสปริงแบบแข็งนะครับหนึ่งคู่ไว้ ไว้เปลี่ยนไว้เลือกอ่าไว้เลือกความแข็งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คปรับได้หนึ่งจุดนะครับสำหรับโช้คหลังนะครับหนึ่งจุดก็คือสปริง อะไรนะ พ่อ พ่อหนูเหรอ คุณอาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พอหนูไปส่งไปส่งลูกค้าแป๊บเดียวลูก อ่ะปรับได้หนึ่งจุดคือสปริงความแข็งนะครับ ใครขับคนเดียวก็นุ่มๆไปใครขนสัมภาระใครมีแฟนก็ปรับให้มันแข็งขึ้นมาแต่ถ้าแข็งแล้วก็ยังไม่พอเอาตัวนี้ไปใส่ครับ หรือเพื่อเปลี่ยนใส่ตัวนี้ค่า K จะแข็งกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับสายดูดันจะใช้อันนี้แต่เรา standard ใช้ทำงานเนาะเราก็อันนี้พอเนาะ
ครับผม
โอเคไม่ถ้าเราสายดูดันจะได้ให้พี่ออสเปลี่ยนไปเลย
อืม
แต่พี่ว่า standard ก็พอ
ดุดันนี่ดุดันประมาณไหนแบบ <clears throat> เจอหลุมแบบเก็บทุกหลุมเลยอย่างงี้ป่ะ
แบบเข้า <laughs> ไม่ใช่มันค่า K แข็งเนี่ยมันจะดีต่อการเล่นโค้งต่อการขับเร็วอย่างเราเข้าโค้งสักร้อยแปดสิบเนี่ยหัวเข้าติดพื้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยน
อ๋อ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวพี่ฝากวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะถัดมาเป็นพระเอกของเราอีกหนึ่งต้น เป็นโช้ค Öhlins ตรงรุ่นสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ของ จี ที เอส สามร้อย นะครับ แล้วก็ จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใส่ได้นะครับ นี่ได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ได้คู่มือ ได้ใบ warranty ได้สติกเกอร์ ได้ตัวประแจปรับปลดสปริงเพื่อปรับค่าแข็งของสปริงค่า K ของสปริงนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวหลบล็อกสายล็อกนู่นล็อกนี่ ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ออสอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ มี cable tie ให้ด้วยนะครับอ่ะฝากวางไว้ก่อนครับผม เปิดมา นี่สำหรับโช้คหน้าเขาก็จะไม่มีสปริง spare หรือว่าสปริงค่า K แข็งมาให้เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับโช้คหน้านะครับ ข้างหน้าด้วยรหัส รหัสอะไรครับผม
พี ไอ สี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า ตัวนี้เป็น พี ไอ สี่หนึ่งหนึ่ง ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุด มันจะมีตัวที่เก่ากว่านี้นะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เรื่องรหัส แต่อันนี้คือใหม่สุดๆแล้วสำหรับ จี ที เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ มีปั๊มเลเซอร์ พี ไอ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีตัวกระป๋องนี่นะครับ ติดสติกเกอร์ Öhlins มาอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำทั้งตัว body ตัวกระป๋องตัว sub tank นะครับ แล้วก็ตัวสปริงนะครับ คุมโทนเลยนะฮะ เจ้าของต้องการสีดำล้วนถูกไหม
ถูกครับ
อะไรอะไรก็จะแต่งดำหมดตอนนี้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับโช้คหน้า ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับโช้คหน้านะครับ ส่วนการปรับเนี่ย เขาจะปรับได้อ่าแค่สปริงเช่นเดียวกันนะครับ ปรับค่า preload ได้อย่างเดียวก็คืออ่าคลายตัวนี้แล้วก็ดันสปริงขึ้น ใครชอบสถานชอบขับเร็วชอบให้ยึดถนนดีๆดุๆเลยก็ดันขึ้นไปให้ค่า K เนี่ยมันมีแรงกดที่มาก แต่ถ้าใครชอบนุ่มนวลขับสบายมือไม่สถาน แต่ก็จะย้วยๆหน่อย ความเกาะถนนก็จะต่ำลงในกรณีเล่นโค้งนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ปรับลงมาก็จะสบายเลย feeling แบบ luxury เลยนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โช้คเป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือยางนะครับ ถ้าเลือกยางดีโช้ค standard ยังไงก็หนึบนะครับ แต่ถ้าโช้คดียาง standard ก็หนึบเช่นเดียวกันนะครับ นี่สำหรับ Öhlins นะครับอ่ะเป็นประมาณนี้อ่าพี่รบกวนเอาคู่หลังมามาวางด้วยกันดีกว่า สวยๆเลยนะครับปึ๊บนี่เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะเล่น Öhlins นะครับ ครบชุดเป็นประมาณนี้ ก็ตอนนี้ก็ให้พี่ออสเริ่มบรรเลงไปแล้วนะครับ โช้คหน้าก่อนเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราให้ให้เวลาให้พี่ออสทำงานไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกับพี่ออสตอนตอนติดตั้งโช้คเสร็จแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวทักทายพี่ออสก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าสวัสดีครับไออาโต้นะฝากด้วย
<laughs> ครับ เดี๋ยวให้พี่ออสทำงานไปก่อน แล้วเดี๋ยวเสร็จทั้งหมดเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ออสอีกทีหนึ่งว่าร้านพี่ออสรับทำอะไรบ้างอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงประมาณนี้ครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศการเปลี่ยนโช้คไปก่อนนะครับคร่าวๆนะครับผม
Fuck it, E, fuck it, E, kill my enemy, dribble a B, fuck it, E, fuck it, E, 你是历史好现在不行，suck on my dick, suck on my dick, bitches are Repeat it, suck up my thing, pockets so late, pockets so late. Shout out to those guys in the got in. 不管你还那个想象力。
ครับก็ตอนนี้พี่ออสก็ติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ
หน้าหลัง
สามต้นนะพี่เนาะ
ใช่
โดยทั่วไปแล้วอะพี่ไอ Öhlins เนี่ยมันจะ work กว่าเดิมเยอะไหมครับ
จริงๆแล้วอ่ะ มัน จะบอกว่าไงอ่ะโช้คแต่งอ่ะมันดีกว่าของเดิมอยู่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยไอ้ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ส่วนใหญ่โช้คอ่ะ แต่ละยี่ห้อเขาก็จะทำมา step เขาไงว่าอันเนี้ยสไตล์ Öhlins นะอันนี้สไตล์ โอ เค ดี อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แล้วแต่ว่า วาย เอส เขา feel นี้ feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองใช้งานแต่ถ้าถามเรื่อง performance อ่ะ มันก็จะหนีไม่พ้นโช้ค Öhlins อะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้เน้น
แต่อย่างน้อยอ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะโช้คอ่ะเราใส่แล้วอ่ะก็ต้องขี่ก่อน
ครับ อื
run-in หน่อยเออสักห้าร้อยโล
ม
ขี่สักพันโลหน่อยให้มันทำงานก่อนไง
ครับ
บางทีใส่ไปวันสองวันโอ้ยโช้คแข็งอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ไง
อืม
หลักการคือเขาก็ต้องเน้นใช้งานอายุ ใช้งานยาวๆไง
ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะพี่เนาะ
ใช่ประมาณนั้น
แล้ว feeling character ของ Öhlins นะพี่ส่วนใหญ่มันจะเป็น
ส่วนใหญ่หรอถ้าเอาแบบไม่อวยนะ
ครับ
พี่ว่าโช้คมันจะแข็งส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิด
อืม
นิ่มเลยเนี่ยเวลาขี่เร็วๆแล้วมันก็จะย้วยๆอ่ะ
ครับ
อืม ก็ต้องเลือกไงแต่ว่าถ้าเป็นแบบปรับได้อ่ะถ้าโช้คปรับได้ข้อดีมันก็คือสามารถปรับ
ครับ
rebound ได้ไงถ้าเราขี่เร็วอย่างเงี้ยเราก็ปรับได้
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นที่เราใส่วันเนี้ยมันปรับไม่ได้ปรับได้แค่สปริง
ครับ
ปรับก็คือปรับค่า preload ก็อาจจะช่วยได้อยู่ แต่ก็ต้องปรับเป็นไงไม่ใช่ว่าขี่แล้วย้วยไม่ดีไม่ใช่ก็ขี่แล้วย้วยแล้วก็
อืม ปรับ
ปรับนิดนึงมันก็จะขับดีขึ้นอะไรประมาณนี้
ครับ อื ม และสำหรับของพี่ออสนะครับ อ่าร้านอยู่จุดไหนครับพี่
ที่ร้านลับร้านลับลาดพร้าววังหิน ลาดพร้าววังหินซอยเจ็ดสิบหกอืมก็ ปกติก็จะเปิดสิบโมงถึงทุ่มสองทุ่มอ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับงานโปรเจกต์นะ
ครับ
หน้างานจริงๆหน้าร้านไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ก็ถ้าจะเข้ามาใช้บริการก็ฝากโทรนัดคิวล่วงหน้าก่อน
คุยกันก่อนนะพี่เนาะว่าจะทำอะไร
ใช่
จะได้สั่งของไว้ถูกไหมพี่
ใช่ ใช่เพราะบางอย่างไม่ได้สต็อก แต่ว่าของแต่งจริงๆเราก็ทุกสำนักเราดิวได้หมด
อืม ครับ
อยากได้อะไรมาแบบไหนก็มาคุยโปรเจกต์ก่อนได้
ครับ แล้วก็ของพี่ออสนี่ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี product ของคามุอิเยอะ
ใช่ถ้าถ้า product หลักเลยของเราก็คือจะเป็นนั่นแหละคามุอิ
ครอบคลุมหมดเลยไหมพี่ก้าน
ใช่
ไอ้ก้านเบรกจาน
ครบหมดเลยตอนนี้กำลังมีสินค้าใหม่ก็คือล้อซีรีส์เจ็ดอืมก็ฝากด้วยละกัน
อืม
เค เอ็ม ไอ Factory
ครับ
ตอนนี้กำลัง อยู่ขั้นตอนทำสีละ
ครับ
ล้อ ซีรีส์เจ็ดเจ้าแรกของประเทศไทยลายดาวนะ
อืม
ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวใส่คันไหนยังไงก็ฝากติดตาม
ติดตามได้แล้วก็ถ้าสนใจก็ทักให้ทักทางไหนเป็นหลักพี่
ใช่ทาง inbox ได้เลย แต่ถ้า inbox ไม่ตอบยังไงก็ที่ทุกแพลตฟอร์มที่จะมีเบอร์โทรศัพท์ก็
อืม
ตามเบอร์โทรได้เลย
โอเคครับ อยากได้โปรเจกต์ไหนก็คุยกันก่อนได้นะพี่เนาะ
ใช่มาโปรเจกต์ดีกว่า มีคุยเรื่องโปรเจกต์ดีกว่า
ครับอ่าสมมุติผมซื้อรถมาใหม่เลย แล้วก็คุยกับพี่ออสเลยว่าอยากได้เบรกหน้าหลัง ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้
อ่าใช่
พี่ออสก็หาของมาให้ได้หมด ถูกไหมครับ
ใช่
อืม แล้วก็มาทิ้งรถไว้
ก็ถ้าไม่มีคิวอะงานส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันก็จะวันเดียวแหละ
ครับ
เพราะว่าเราก็จะเก็บรายละเอียดรอบทุกจุดให้เรียบร้อยหมด
อืม อืม โอเคครับพี่ ได้ฝากไว้ด้วยครับ กับร้านพี่ออส
ครับ ใช่ ไอออโต้สกูตเตอร์ครับร้านลับลาดพร้าววังหิน
<laughs> ครับผม นี่ฝากไว้ด้วย ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นี่เจ้าของรถพอใจไหมฮะ
พอใจมากเลยครับ
อืม ทั้งที่ยังไม่ได้ลองขับ
ใช่
พอใจก่อนแล้ว
แค่เห็นก็พอใจแล้ว
อ๋อ ก็หน้าตามันดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่มาเป็นประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทางโช้คหน้าเนี่ย ถ้าเป็น Öhlins ตัวใหม่เนี่ย gen ใหม่ล่าสุดเนี่ย เขาจะให้ตัวเพจนี้มา เพจเหล็กนี้ เพื่อเป็นตัวดัดสายให้สายเบรกเนี่ย อ้อม body ของโช้คมาตรงนี้ เพราะตัวเก่าเนี่ยมันไม่มีไม่มีตัวบังคับสายตัวเนี่ยครับทำให้สายเบรกเนี่ยพาดกับ body แล้วเวลาเราใช้เนี่ย body กับสายมันขูดกันนะครับทำให้ตัว body เป็นรอยสีจางสีซีดนะครับ ตรงนี้ แต่ตัวใหม่ gen ใหม่หายห่วงครับ มีตัวบังคับสายมาให้นะครับ แล้วก็ข้างหลังข้างหลังเปลี่ยนมานี่ ไม่มีใครเห็นแน่นอน <laughs> เราเห็นคนเดียวเรารู้เรารับรู้กับช่างรับรู้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะรับรู้ได้คือ feeling นะครับ ข้างหลัง feeling จะแน่นขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นการเรียกว่าแน่นหนึบนะ แน่นหนึบนะครับ เป็นประมาณนี้สำหรับ Öhlins ของ New Vespa จี ที เอส สามร้อย gen ใหม่ สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไปเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นมินิรีวิว vlog มาร้านพี่ออสนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เราก็มือใหม่หัดถ่ายคลิปนะฮะ
มือใหม่หัดขับ
อันนี้ก็มือใหม่หัดขับ หัดแต่ง
หัดหัดแต่ง
หัดแต่ง แต่อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ไปชำระเงินครับ
อ๋อ
<laughs> อย่าลืมไปชำระเงินครับ โอเคครับ เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะ IottoScooter กาลาด
สองหมื่น
ไปครับ ชำระตังค์
ตัวเบา
เราไม่จ่ายค่าทุนเหรอ?